ประกันอุบัติเหตุ 500 บาทต่อปีให้ความคุ้มครองอะไรบ้างนะครับมาดูครับประกันอุบัติเหตุเนี่ยบางคนบอกว่า มีมาก ดีกว่ามีน้อยนะครับมีน้อยดีกว่าไม่มีนะครับประกันอุบัติเหตุ 500 บาทต่อปีให้ความคุ้มครองกรณี จากไปด้วยอุบัติเหตุนะครับคุ้มครองให้ 100,000 บาทนะครับถ้าเกิดพิการทุพพลภาพก็จ่ายให้ 100,000 บาท ถ้าถูกฆาตกรรมลอบทำร้ายนะครับจ่ายให้ 100,000 บาท ถ้าจากไปด้วยการขับขี่หรือว่าซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะครับจ่ายให้ 50,000 บาท แล้วก็มีถ้าจากไปด้วยอุบัติเหตุในวันนักขัตฤกษ์นะครับเพิ่มให้อีก 100,000 บาทเท่ากับว่าถ้าจากไป ในวันนักขัตฤกษ์ได้จ่ายให้ 200,000 บาทนะครับแล้วก็ จ่ายกรณี มีเงินค่าปลงศพนะครับให้ 10,000 บาทตรงนี้ให้ทั้งกรณี เจ็บป่วยด้วยแต่ว่ากรณีเจ็บป่วยต้องให้หลังจากทำให้เลยไป180 วันก่อนนะครับแล้วก็ สุดท้ายนี่ก็คือกรณีถ้าอุบัติเหตุปุ๊บแล้วไปนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลมีเงินชดเชยให้วันละ200 บาทครับอันนี้คืออุบัติเหตุปีละ500 บาทนะครับ บุคคลที่สามารถทำได้ก็คืออายุตั้งแต่อายุ 6 ปีถึงอายุ 60 ปีสามารถทำได้นะครับพี่น้องเราชาวบ้านเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนนะครับสามารถทำแผนนี้ได้ครับ